สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องการเสริมรากให้กับไม้ผลหรือต้นไม้ทุกชนิดนะคะ ที่เราต้องการที่จะให้ต้นไม้เจริญเติบโตเร็ว โดยแทนที่จะมีรากแค่ต้นเดียวนะคะ เราจะใช้รากของอีกต้นหนึ่งนะคะ เราจะใช้รากของอีกต้นมาช่วยดูดสารอาหารเพื่อไปเลี้ยงรอบเลี้ยงต้นเพียงต้นเดียวนะคะ คือการเสริมรากค่ะ ที่ปาดต้นที่เราจะทำการเสริมรากนะคะ ตัดยอดออกแล้วก็ทำเป็นปากฉลามนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็มามาร์กดูนะคะว่าเราจะกรีดผิวของต้นตรงไหนนะคะ เราก็ทำการกรีดเปลือกของต้นเลยนะคะ แล้วก็นำกิ่งที่เราจะเสริมเข้าไปนะคะ นำเข้าไปเสียบไว้กับต้นที่เราจะเสริมรากนะคะ การทำเสริมรากนะคะ เราพยายามไม่ถูกกับถูกหรือสัมผัสกับเนื้อของไม้ต้นไม้นะคะ ที่เราปาดขึ้น เพราะว่าผิวของเราจะมีเชื้อโรคอยู่นะคะ เราพยายามที่จะสัมผัสเนื้อไม้ต้นไม้ให้น้อยที่สุดนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำปอฟางนะคะ หรือพลาสติกอะไรก็ได้นะคะ มามัดให้กิ่งที่เราจะทำการเสริมรากนะคะ ให้แนบกับต้นที่เราจะเสริมรากนะคะ ต้นใหญ่ มัดให้แน่นนะคะ เพื่อจะให้เนื้อมันแน่นสนิทกันนะคะ เมื่อเรามัดรอบแผลที่เราทาบแล้วนะคะ ทาบมัดติดกันระหว่างกิ่งกับต้นแล้วนะคะ เราก็พันให้รอบทั้งหมดเลยนะคะ ตามแผลที่เรากรีดยาวมากน้อยแค่ไหนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้พลาสติกพันคลุมทับอีกทีนะคะ โดยที่พันจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเพื่อเผื่อเวลาน้ำฝนตกลงมานะคะ จะไม่เกิดการขังที่กิ่งที่เราเสริมรากไว้นะคะ กิ่งก็จะไม่เน่านะ สุดท้ายหลังจากทำความสะอาดเรียบร้อย ถางหญ้าเรียบร้อย เอาเครือที่พันต้นไม้ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำเศษใบไม้หรือเศษหญ้าที่เราถางนะคะ คุ้ยมาใส่รอบๆลำต้นอีกทีนะคะ เพื่อกันความชื้น รักษาความชื้นหรือเป็นปุ๋ยต่อไปให้กับต้นไม้อีกทีค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ